สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Election หกหก ครับ วิเคราะห์เจาะลึกสนามเลือกตั้งสสนะครับผมทั่วประเทศไทยทั้งหมด สี่ร้อย เขตเลือกตั้ง Forwarded Analysis ครับ วันนี้เรามาเจาะสนามกันที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางจริงๆไม่ว่าจะเป็นชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี หรือว่าอยุธยาครับผม มีทั้งหมด หก จังหวัดด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่บอกได้เลยว่า เข้มข้นและดูเดือดไม่แพ้จังหวัดใหญ่ๆ หรือว่าจังหวัดอื่นๆเลยนะครับผม ก็เริ่มจากจังหวัดที่ใกล้สุดก่อนแล้วกันนะครับ อยุธยานะครับ พระนครศรีอยุธยาครับ จากเดิมมีสสสี่คนตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าคนครับ บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอน โดยที่เขตเลือกตั้งของอยุธยาห้าเขตเนี่ย มันจะมีตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวขอมาอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับ เขตเลือกตั้งสสอยุธยาห้าเขต รู้สึกว่ารอบนี้จะแบ่งสวย เพราะว่าจะแบ่งเป็นเหมือนแบบว่า อ่าไม่มีการไปทับที่หรือว่ากินพื้นที่ตำบลเหมือนเอาแบบอำเภอหนึ่งแบบแยกตำบลนี้ไปอยู่กับเขตนี้ตำบลนี้ไปแยกอยู่กับเขตนู้นไม่มี เขาเลือกเต็มเต็มครบทั้งห้าเขต อำเภอล้วนๆเลยไม่มีแยกตำบลเลย แบ่งสวยมาก เขตหนึ่งครับ อยุธยาตรงเมืองพระนครศรีอยุธยากับบางบาน เขตสองบ้านแพรกมหาราชบางปะหันนครหลวงท่าเรือโอ้โหโซนบนบนติดกับลพบุรีสระบุรี เขตสองนะ เขตสามภาชีอุทัยวังน้อยโอ้ภาชีมาจากหินกองไงหินกองก็ภาชี อุทัยวังน้อยโอ้โห เป็นสระบุรีกับยุกับปทุมธานีนะครับ แล้วก็เขตสี่บางปะอินกับบางไทรโอ้เป็นโซนค่อนข้างจะเป็นอ่าก่อนถึงตัวเมืองนะครับ พระราชวังสวยครับ พระราชวังบางปะอิน สวนสมาชีพบางไทรโอ้โหที่เที่ยวทั้งนั้นเลยบางบีกับบางไทรแล้วก็เขตห้าครับ ติดไปทางสุพรรณนะครับ มันจะเป็นลานบัวหลวง เสนาบางซ้าย ผักไห่นะครับ อาจจะมีโดนอ่างทองบ้างเล็กๆน้อยๆโอ้ห้าโซนเลยนะ คือพูดง่ายๆว่าตอนแรกอยู่ตรงนี้ เขตสองไปทางนี้ เขตสามลงมานี่ เขตสี่ไปทางนี้ เขตห้าไปนี่ <laughs> อ่ะโอเค ทีนี้มาดูครับว่าห้าเขตของอยุธยาเนี่ยใครเจอใครบ้างเริ่มจากเขตหนึ่งก่อนครับ ก็มีพันตำรวจโทชำนาญโตวงใช่ไหมทั้งองค์การสร้างชาติอันนี้ชื่อคุณคุณเนอะชำนาญโตวง ใครเป็นผบตรหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ คือคือเหมือนแบบชื่อคุณคุณอ่ะเหมือนเป็นคนเคยมีตำแหน่ง แบบที่อาจจะเป็นแบบชื่อดังหรือว่าออกสื่อมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็อนบอารีวงศ์สกุลนะครับพรรคเพื่อไทยคนนี้ครับมาท้าชิง ทวิทวิวงโตทวิวงศ์พรรคก้าวไกลอันนี้ก็ไม่ธรรมดามีก้าวไกล เป็นคนช่วย แชมป์เก่าครับเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรอันนี้ครับเป็นสสติดต่อกันมาหลายสมัยไม่เคยสอบตกเลยตั้งตั้งตั้งแต่ปีสี่สี่จนตอนนี้ หกหก ยี่สิบสองปีเข้าให้ นะครับโอ้โหพรรคภูมิใจไทยรอบนี้ไม่ง่ายซะแล้วครับ ถือว่าแข็งพอสมควรสำหรับเขตนี้นะต่อไปเป็นเขตสองครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วจะอยู่ในโซนประมาณแบบท่าเรือ ก็คือบ้านแพรกมหาราชอะไรเงี้ยก็ติดกับลพบุรีกับสระบุรีนะครับ นพชีวานันท์ครับลูกชายของพ้องชีวานันท์อดีตสสพระนครศรีอยุธยานะครับผู้ล่วงลับนะครับตอนนี้คุณลูกก็ย้ายจากเพื่อไทยไปภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วนะครับได้เบอร์หนึ่งนะครับ จะต้องเจอกับ ชลินวงศ์พันเที่ยงพรรคก้าวไกล นะครับ สุรเชษฐ์ชัยโกศลพรรคเพื่อไทย นะครับ ก็ก็คือผมว่าจะลุ้นกันจริงๆเขตที่สองฮะ จะเหลือแค่นบกับสุรเชษฐ์อ่ะเบอร์หนึ่งกับเบอร์เก้าอ่ะ โอ้โหเท่านั้นเอง นะครับ คือก้าวไกลผมว่ายังเหนื่อย เขตนี้ นะครับส่วนเขตหนึ่งนี่ก็หลักๆจะอยู่ที่ ห้าเจ็ดแปด อืมสามคนลุ้นกันสามคน นี้มาดูเขตสามกันบ้างเขตสามโซนวังน้อยนะครับ ก็มีพิมพฤดาตันจรารักษ์นะครับชื่อชื่อพิมพ์นะครับผมพรรคภูมิใจไทย นะครับมีเครือเป็นเครือญาติกับทางตระกูลพันเจริญวรกุลนะ นะครับ แล้วก็ องค์อาจวชิรพงษ์เบอร์เก้า นะครับก็คือเบอร์สามกับเบอร์เก้านะครับ อืมอืม อยุธยาแล้วก็เขตสี่บางปิงกับบางไทรเขตนี้ก็มันครับแต่น่าจะลุ้นกันแค่สองเบอร์คือเบอร์ห้ากับเบอร์หก ก็คือสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลพรรคภูมิใจไทยเบอร์ห้าแล้วก็อาทิตย์ภาคอินทรีย์อดีตสจ เบอร์หกนะครับผมเป็น ตัวตายตัวแทนคนเป็นคนที่ได้ลงแทน อดีตสสวิทยาบูรณศิรินะครับผู้ล่วงลับเพราะว่าแก จากไปซะก่อนทำให้ โอกาสตกถึงคนอื่นแล้วสรุปคนที่ได้ลงเขตนี้ก็เป็นอาทิตย์ภาคอินทรีย์ครับผมมีสิทธิ์ล้มช้างไม่มีครับสนุกแน่ ดวลกันมันหยดคือพูดยังไงว่าเท่าที่ผมสังเกตมาน่ะ น่าจะเป็นไปในทางเพื่อไทยจะ วัดกับภูมิใจไทยทุกเขตเลยนะอยุธยาเขตห้าก็เช่นเดียวกันครับ ประดิษฐ์สังขจายครับจะได้เจอกับเจียรไกรเดชาเจียรไกรเดชาเบอร์สี่พรรคเพื่อไทยประดิษฐ์สังขจายพรรคภูมิใจไทยเบอร์หก นะครับ โอ้โห คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนี่คือพระนครศรีอยุธยาครับเพื่อไทยวัดกับภูมิใจไทยทุกเขตก้าวไกลมีสิทธิ์สอดแทรกได้ครับได้เฉพาะเขตหนึ่ง สองถึงห้าผมว่ายังยากอยู่ ทีนี้มาดูสระบุรีกันบ้าง สระบุรีผมพอรู้คร่าวๆมา ว่าเขตไหนเป็นเขตไหน คือเขตหนึ่งจะอยู่ในโซนตัวเมือง นะครับ แล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขตสองไปในทางแบบทางไปโคราชถนนมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นแก่งคอยมวกเหล็กหรือว่าวังม่วง เขตสามมาทางใกล้ๆปทุมธานีหรืออยุธยาเป็นหนองแควิหารแดงติดนครนายกด้วย อ่าหนองแควิหารแดงหนองโนอะไรสักอย่างแล้วก็มีหนองแซง นะครับประมาณนี้ส่วนเขตสี่ไปทางพระพุทธบาท นะครับบ้านหมออะไรสักอย่างเราจำชื่อประมาณนั้นดอนพุธเออเออ ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังอาจจะเป็นอำเภอพระพุทธบาท ก็รู้จักกันอยู่แล้วแหละโอ้โหวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับชื่อดังเลยทางไปลพบุรี นะครับเขตหนึ่งก่อนเลยครับเขตหนึ่งที่คนลงนี่ตัวเต็งมีเยอะมาก เริ่มจากเบอร์หนึ่งครับร้อยตรีปรพลอดิเรกสารลูกชายของปองพลอดิเรกสาร นะครับ โอ้โห เคยเป็นสสในนามพรรคไทยรักไทยมาก่อนด้วยนะสมัยก่อนตอนนี้ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้เบอร์หนึ่งนะครับกัลยารุ่งวิจิตรชัยครับอดีตสสครับพรรคพลังประชารัฐได้เบอร์สอง แล้วก็เบอร์ห้าครับสรพัฒน์ศรีปราด พรรค ก้าวไกล นะครับวรานทรอำนาคะพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็กล้วยครับขานิฐานันเทียมประเสริฐพรรคเพื่อไทยเขตนี้ลุ้นกันเยอะมากๆบอกได้เลยว่าไม่ไม่ได้มีการตายตัวใดๆทั้งสิ้นคือออกในทุกหน้ามันไม่ได้วัดแบบเน้นๆทุกเขตแบบอยุธยาซึ่งเพื่อไทยจะวัดกับภูมิใจไทยทุกเขตแต่เขตนี้คือแบบโอ้โห ห้าหกคนมีลุ้นหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสระบุรีเขตหนึ่งครับส่วนเขตสองครับ เขตสองเขตไปทางแบบโคราชใช่ไหมรังสีเสรีชัยใจมุ่งหรือว่ารังสีเสรีชัยนะครับอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับลงในนามพรรคภูมิใจไทยครับเบอร์หนึ่ง แล้วก็กิตินันทปัญญาไม่ไม่น่าไม่น่านั่นมันชนะนันทปัญญา นี่ก็นันทปัญญาอีกนะครับ ทรงวุฒิสารจันทึกนะครับ พรรคก้าวไกล อรรถพลวงศ์ประยูรครับ คุณอั๋น น้องอั๋นของพี่องค์อาจ <laughs> น้องชายขององค์อาจวงศ์ประยูรครับพรรคเพื่อไทยครับอรรถพลแล้วก็สมบัติอำนาคะอดีตสสนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือป้องจะมาป้องกันแชมป์ก็ไม่ง่ายครับเจออรรถพลวงศ์ประยูรอีกแล้วครับท่าน นะครับเบอร์เจ็ด ที่มีลุ้นใช่ไหมผมว่า ห้าหกเจ็ดตังสีเสรีชัยอาจจะชื่อดังจริงแต่ผมว่ายากภูมิใจไทยเกาะเกิดเกาะเออเขาเรียกว่าอะไรเกิดในสระบุรียาก ยกเว้นเขตสาม <laughs> คือหนึ่งสองสี่ผมว่ายากมากแต่ว่าสามอ่ะ อ่า เพราะอะไรครับ มาดูครับว่าทำไมถึงเป็นเขตสาม เพราะว่าเฮียเม้งลงครับผม วัชรพงษ์คูจิตสุวรรณเขตนี้ผู้หญิงลงเยอะนะครับเขตหนองแคเนี่ย เบอร์หนึ่งดรพึ่งเกณิกาตาปัสนันเปลี่ยนนามสกุลครับเป็นเกณิกาอุ่นจิต ย้ายพรรคด้วยจากไทยสร้างไทยมาพลังประชารัฐเบอร์สองครับสิริพัชระจึงธีรพานิชมีจังครับพรรคเพื่อไทย นะครับ <coughs> เบอร์สี่ครับเบญจวรรณสายแก้วพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ห้าเฮียเม้งครับวัชรพงษ์คูจิตสุวรรณพรรคภูมิใจไทยเบอร์หกครับนุ่นครับนันทินันทิ ตานันทิตานะสงครามพรรคก้าวไกล โอเคนี้ลุ้นกันมันครับ ลุ้นกันมันหยดมากๆมีผู้สมัครแค่แปดคนผู้หญิงกดไปสี่แล้ว <laughs> โอ้โห และมีลุ้นทุกคนด้วยนะ สาวสาวดีสวยเหมือนกันนะ เขตสี่พระพุทธบาทนะครับองค์อั๋นวงศ์ประยูรครับพี่ชายของอั๋นอรรถพลวงศ์ประยูรเขตสอง แล้วพี่กับน้องลงคนละพรรคด้วยพี่ลงพรรคพลังประชารัฐ พิธานทรงกำพลพรรคก้าวไกลดรบุญส่งเกิดหลำ นันทวัฒน์กี่สง่าก็ลงหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้รอบที่แล้วก็ลงมั้งใช่ไหม ชนะนันทปัญญารวมไทยสร้างชาติมีลุ้นหลายเบอร์เลยครับหนึ่งสองสามห้าแล้วก็แปด นะครับ ภูมิใจไทยเป็นลุ้นเขตเดียวครับเขตสาม นอกนั้นเหนื่อยมากยากมาก ทีนี้ไปดูข้างเคียงครับอย่างลพบุรี ลพบุรีได้อานิสงส์เพิ่มครับจากการที่เขาไม่นับต่างด้าวถ้านับต่างด้าวลพบุรีจะได้แค่สี่เขตแต่พอไม่นับต่างด้าวลพบุรีได้ถึงห้าเขตครับ มาดูหน่อยไหมครับว่าลพบุรีห้าเขตเขตไหนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ที่ไม่พูดอ่ะไม่ใช่อะไรรู้แล้วพอรู้คร่าวๆแล้วเราเลยบอกได้ อันไหนไม่รู้เราก็เปิดดูแค่นั้นเองไม่ไม่ยากครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตเลือกตั้งมีทั้งหมดห้าเขตนะครับรอบนี้แบ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขตหนึ่งครับ นี่นี่หน้าตามานี้นี่ <laughs> เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นใช่ไหม จางมากๆอ่าเขตหนึ่งตัวเมืองครับ เขตสองพัฒนานิคมครับ เขตสามไปประมาณท่าวุ้งบ้านหมี่ เขตสี่ไปโคกสำโรง นะครับเขาวงพระจันทร์ นะครับ แล้วก็เขตห้าครับชัยบาดาล ลำนารายลำสนธิอ่าโอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับห้าเขตเลือกตั้งเขตที่หนึ่งครับ เอกราชแก้วเสมาพรรคก้าวไกล เอ่อศรีรัตน์เลิศพิชัยคุ้นๆใช่ไหม พรรคไทยสร้างไทย พิชัยเกียรติวินัยสกุลพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็สิทธิชัยหล่อประสงค์สุขพรรคเพื่อไทย เขตนี้ที่ผมว่าพี่ชัยเกียรติวินัยสกุลยังคงดูเป็นต่อ คนอื่นๆนะครับ อืมๆ เขตสองเขตพัฒนานิคมใช่ไหมครับ ประทวนสุทธิอำนวยเดชพรรคภูมิใจไทยย้ายจากพลังประชารัฐไปเพราะเมื่อก่อนมันมีสี่เขตเขาจะอยู่เขตหนึ่งเขาอยู่เขตตัวเมืองด้วยที่ที่มีลิงเยอะๆมีพระปรางสามยอดศาลพระการอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเขตสองเป็นพัฒนานิคม นะครับ ธนวรรณบัวหลวงงามโอ้โหบัวหลวงงามด้วยนะครับตระกูลบัวหลวงงามนี่ก็ไม่ไม่ธรรมดา นะครับลงเพื่อไทยนะครับ ปวีณานินแย้มคุณคุณเนาะ รวมไทยสร้างชาติ มันเคยลงสอทอสจแล้วอย่างคุ้นๆมากเลย นะครับ ก็เขตนี้นี่เท่าที่ผมดูนี่ผมว่าน่าจะแข่งแค่เบอร์สี่เบอร์ห้า ประทวนกับธนวรรณเพราะมันเป็นบัวหลวงงามเนี่ยมันแน่แน่นอนเราคนลพบุรีรู้จักอยู่แล้ว นะครับเขตสามเขตนี้ก็ มัลลิกาจิรพันธ์วานิชจะจะกับสุชาติอะไรแล้วเงินอีกแล้วนะครับ ดวลกันแล้วดวลกันอีกนะครับน่าจะเหลือแค่สองเบอร์แล้วล่ะครับคือเบอร์เจ็ดกับเบอร์แปด ภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยแค่นั้นเองครับ และเธอก็คือเขตบ้านหมี่ท่าวุ้งเขตที่สี่ อ่าโซนโคกสำโรงนะครับ ก็อุบลศักดิ์บัวหลวงงามครับอันนี้เจ้าของพื้นที่ครับพรรคเพื่อไทยนรินทร์คลังผาครับพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ทรงพลเกียรติวินัยสกุลครับตระกูลเกียรติวินัยสกุลลงพรรคเปลี่ยนครับผมพรรคของน็อตกองสลากพลัด นะครับโอ้โห ก็ถ้าว่าถ้าวัดกันตรงๆอ่ะก็เพื่อเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอีกแล้ว นะครับแล้วก็เขตห้าครับ เขตห้าวรวงศ์วรปัญญาตระกูลวรปัญญาเพราะเมื่อก่อนจะมีสนิทวรปัญญาอดีตสวลพบุรี นิยมวรปัญญาโอ้โหนี่ก็สสหลายสมัยมากๆตระกูลวรปัญญาและมีพงศักดิ์วรปัญญาอีกนะครับตระกูลวรปัญญาและมีพหลวรปัญญาอีกอันนี้เป็นเป็นวรวงศ์วรปัญญาพรรคเพื่อไทย นะครับ สุพนิดาเนียนกระจ่างพรรคก้าวไกล นะครับ สนั่นพงสุขพลังประชารัฐเกียรติเหลืองขจรวิทย์ภูมิใจไทยโอเคก็คือหลักๆจะเหลือแค่วรปัญญากับเหลืองขจรวิทย์เนี่ยแหละ นะครับทำให้เหมือนกับว่าภูมิใจไทยเขาค่อนข้างมั่นใจในลพบุรีว่ามีสิทธิ์ชนะทุกเขตเพราะว่าแต่ละเขตเขาเอาตัวดีๆตัวเด่นๆเน้นๆมาทุกๆเขตเลยไงครับ สนุกแน่ครับลพบุรี ทีนี้ไปที่จังหวัดข้างเคียงอีกจังหวัดหนึ่งครับคือจังหวัดอ่างทองครับผม อ่างทองเนี่ยรอบนี้ได้เพิ่มจากหนึ่งเขตเป็นสองเขตนะครับ อ่างทองใช่ไหม ขอดูคร่าวๆได้ไหมครับว่าเขตไหนเป็นเขตไหน <laughs> อำเภออะไรบ้าง อ่างทอง รอบที่แล้วเขตเลือกตั้งเนี่ยรอบนี้สองเขตนะครับ ก็คือเขตหนึ่ง จะอยู่ในช่วงของแสวงหา ใช่ป่ะ ไม่ใช่แสวงหาเขตสองเขตหนึ่งเมืองอ่างทองป่าโมกวิเศษชัยชาญเออล่างๆโซนล่างๆวิเศษชัยชาญไม่ใช่แสวงหาขอไปแสวงหามันบนบน แสวงหาชัยโยโพทองสามโก้หัวสามโก้แบ่ง อ๋อวิเศษชัยชาญแบ่งแบ่งเฉพาะวิเศษชัยชาญ โอเค คือคือโซนอ่างทองกับชัยโยแล้วกันนะครับ เขตหนึ่งสาโรจน์ ฉ่ำจิตพรรคก้าวไกล ชูศักดิ์ศรีราชาพรรคเพื่อไทยพระดอนปริศนานันทกุลพรรคภูมิใจไทย โอ้โหผมว่า เหลือแค่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยครับคือเหมือนภาคกลางที่เป็นศึกเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจริงๆนี่ก็ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอีกแล้วตระกูลปริศนานันทกุล นะครับ แล้วก็เขตสอง นะครับ เขตสองชวกรศรีราชาคือชูศักดิ์กับชวกรน่าจะเป็นพ่อลูกกัน เขตหนึ่งพ่อเขตสองลูก นะครับ กิติพงศ์สนธิสัมพันธ์พรรคก้าวไกล กรวีปริศนานันทกุลพรรคภูมิใจไทยโอเคอันนี้เจอกับลูกกรวี อ่า โหสนุกแต่คือลูกของสมศักดิ์ทั้งสองคนลงทั้งสองคนเหมือนเดิม ก็คือมันให้เราไม่เหมือนเดิมหรอกที่เราลงแค่คนเดียว เพราะว่ามันมีเขตเดียวแต่รอบนี้ลงสองคนก็ลงทั้งสองคน นะครับต่อไปไปที่สิงห์บุรีครับอันนี้ไม่ต้องคิดนานเพราะว่าทั้งจังหวัด นะครับเพราะมันมีอยู่เขตเลือกตั้งเดียว นะครับ ก็มีภูวเดชมังสาทองพรรครวมไทยสร้างชาติวุฒิกรจูเจียพรรคไทยภักดีพชรพลวงใหญ่พรรคภูมิใจไทยสาโรจน์มันทาสุจากพรรคประชาธิปัตย์ธีรเศรษฐ์พัฒวราพงศ์จากพรรคก้าวไกลดรสุรสารผาสุขจากพรรคไทยสร้างไทยโชติวุฒิธนาคมานุสรณ์น้องชายของชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ที่ชอบดีเบตในนามพรรคพลังประชารัฐก็น้องชายก็ลงพลังประชารัฐครับ นิชดาปั้นเกตตันติรักษ์เมียของพายัพปั้นเกตพรรคเพื่อไทย นะครับโอ้โหเขตนี้สนุกแน่แต่หลักๆจริงๆจะเป็นธนาคมานุสรณ์กับปั้นเกตเนี่ยแหละเจ็ดกับแปดนี่แหละครับที่ผมไล่มานี่คือหนึ่งถึงแปดเลยนะเบอร์เรียงกันเลย นะครับแล้วต่อไปไปที่ชัยนาทครับจังหวัดสุดท้ายของรอบนี้นะครับเพราะว่าเราพูดภาคกลางหกจังหวัดเท่านั้นนะครับ ก็ชัยนาท จะแบ่งซ้ายกับขวาใช่ไหมหรือยังไงเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ชัยนาท นี่ครับจะแบ่งเป็นซ้ายกับซ้ายกับขวาขวาเป็นเขตหนึ่งซ้ายเป็นเขตสองนะครับ โอเคอำเภอเมืองอำเภอสัพพยาแล้วก็มโนรม แล้วก็อำเภอวัดสิงห์นะครับเขตสองสักบุรีหันคาเนินขามหนองมะโมงแล้วก็วัดสิงห์ ชัยนาทเขตหนึ่ง นะครับ ก็คือทรงพลพัฒนาภิรมย์พรรคก้าวไกลธนบดีคุ้มชนะพรรคพลังประชารัฐโหคุ้มชนะใช่ไหมเมื่อก่อนมี เด็ดดวงดอกรักคุ้มชนะอ่า ชาตวัฒน์ศรีธนเวชภูมิใจไทยโอ้โหยากอยู่ สนั่นทองปานไทยสร้างไทยประชายอดวินิจประชาธิปัตย์อนุชานาคาใสพรรคประชาสร้างชาติสมชายสิทธิ บวรบวรวงศ์สิทธิบรวงศ์อะไรอย่างพรรคเพื่อไทยโอ้โหเขตนี้อนุชานาคาใสยังดูเป็นต่อคนอื่นเขาอยู่นะ มีโอกาสสูงที่เสียแหงจะป้องกันแชมป์ได้ เขตสอง จิระเมธีวิวัฒน์พรรคไทยสร้างไทย สนธยาภูสิทธิ์ประชาธิปัตย์วิทูลลี้ธีรานนท์พรรคเพื่อไทยสุทธิพจน์เชื้อไผ่วงศ์พรรคก้าวไกล มนเทียนสงประชาพรรคภูมิใจไทยโอ้โห ก็ดูแล้วน่าจะเป็นมนเทียนสงประชาคือพูดง่ายๆว่านาคาสายกับสงประชาดูแล้วมีสิทธิ์แบ่งกันไปพรรคละหนึ่งคนครับรวมไทยสร้างชาติกับ ภูมิใจไทยครับคร่าวๆประมาณนี้นี่คือภาคกลางหกจังหวัดครับที่เราจะนำมาทำการวิเคราะห์กันนะครับก็หมดเวลาลงแล้วครับกับรายการ Election หกหก เจาะสนามเลือกตั้งสสทั่วประเทศสี่ร้อยเขตสี่ร้อยคนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ